เรียนบ้านหนองหว้ากับแนวการสอน montessori ในปี 2554 ถึง 2555 โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้สมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาการเรียนการสอน โดยส่งครูอนุบาลจำนวน1คน คือ คุณครูธนิตาพันธนู เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอน ตามแนวคิด montessori ระดับปฐมวัย ณ วัดมิ่งเมือง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เมื่อจบหลักสูตรได้นำความรู้มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับปฐมวัย ปี 2556 ได้รับงบประมาณในการจัดซื้อและจัดทำสื่ออุปกรณ์ montessori จากอบต.หนองหว้า จำนวน 30,000 บาท และจากโรงเรียนบ้านหนองหว้า จำนวน 20,000 บาท และงบประมาณสนับสนุนจากสพฐ.จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด montessori ในระดับอนุบาลมี 4 หมวดดังนี้ 1. หมวดชีวิตประจำวัน 2. หมวดประสาทรับรู้ 3. หมวดภาษา 4. หมวดคณิตศาสตร์ หมวดชีวิตประจำวัน เป็นกิจกรรมที่เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เป็นกิจกรรมที่ฝึกการทำงานที่มีระบบระเบียบ ฝึกให้เด็กมีสมาธิ ฝึกให้เด็กเป็นตัวของตัวเอง การช่วยเหลือตนเอง การดูแลสิ่งแวดล้อมและมีมารยาทสมบัติผู้ดี หมวดประสาทรับรู้ เป็นหมวดที่ให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาททั้งห้า เป็นการพัฒนาการเรียนรู้จากการมองเห็น การสัมผัส การดม ชิมรส และการฟัง ซึ่งเป็นทักษะที่เด็กจะต้องแยกแยะคุณลักษณะที่มีอยู่ในโลกนี้ ช่วยให้เกิดความประณีตละเอียดในการรับรู้ หมวดภาษาเป็นเครื่องมือช่วยให้สื่อสารกันได้ เด็กได้เรียนรู้คำ วลีจากภาษาพูด เป็นการสะสมคำศัพท์ รู้จักสัญลักษณ์ หมวดคณิตศาสตร์ เป็นกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้จากรูปธรรมไปสู่นามธรรม และเด็กสามารถเข้าใจการเกิดแนวคิดของนามธรรมได้ จากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นรูปธรรม เพื่อฝึกทักษะการคิดคำนวณ ซึ่งเป็นพื้นฐานของคณิตศาสตร์ ในปี 2555 โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้ส่งครูระดับประถมศึกษาจำนวน2คน คือ คุณครูจันทนาคำเพราะ และคุณครูกัญญพัฒน์เจริญนวคุณ เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิด montessori ระดับประถมศึกษา ณ วัดมิ่งเมือง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น หลักสูตรการสอน 5 ระยะ ตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2557 ปลายปี 2557 โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้ทดลองจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด montessori ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยทางโรงเรียนได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 20,000 บาท ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อนำมาผลิตสื่อและจัดทำโต๊ะวางสื่ออุปกรณ์ คณะครู นักการภารโรง และนักเรียน ได้ร่วมกันจัดทำสื่ออุปกรณ์ montessori ทำให้ได้สื่อที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาด เช่น อุปกรณ์ฐานันดรเลข ราคาในท้องตลาด 13,200 บาท เราผลิตได้ในราคา 900 บาท ตู้โซ่ราคาในท้องตลาด 16,440 บาท เราผลิตได้ในราคาประมาณ 3,000 บาท รางลูกคิดใหญ่ ราคาท้องตลาดอันละ 3,420 บาท เราผลิตได้ในราคาประมาณ 180 บาท เป็นต้น ขณะนี้มีสื่อที่ผลิตเองจำนวน 33 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นสื่อคณิตศาสตร์ รวมมูลค่าตามท้องตลาดประมาณ 300,000 บาท ในปี 2558 ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสพฐ.ครั้งที่ 1 จำนวน 50,000 บาท และครั้งที่ 2 จำนวน 100,000 บาท รวมเงินที่ได้รับจากสพฐ. 150,000 บาท การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด montessori ทำให้นักเรียนมีสมาธิ มีความกระตือรือร้น จดจ่อกับสิ่งที่ทำ มุ่งมั่นในการทำงาน รู้จักช่วยเหลือกัน มีการแบ่งปัน มีน้ำใจ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอย